สวัสดีครับพบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะตลาดหุ้นไทย นะครับมีการขึ้นไปทดสอบนะจุดที่เราวางเอาไว้เป็นในเรื่องของตัวแนวต้านนะครับสำคัญของรอบก็คือบริเวณ 1,540 จุดนะซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่าในสัปดาห์นี้อาจจะมีโอกาสในเรื่องของ การพักเบรกบ้างนะครับหลังจากที่ไปทดสอบนะตรงบริเวณ 1,540 จุดแต่การพักในที่นี้เนี่ยมองว่าเป็นการพักเพื่อที่จะรอเปลี่ยนนะครับแนวโน้มของตลาดนะอย่างที่จั่วหัวครับว่าเตรียมเปลี่ยนโหมดนะจากเดิมทีที่เป็นตลาดหมีกันมาเนี่ยนะครับ7เดือนแล้วนะอาจจะเป็นภาพที่เห็นตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะมีการขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยนแนวโน้มได้นะครับมาหลายรอบมาในรอบนี้ผมคิดว่ามีแนวโน้มครับที่เราจะได้เห็นโอกาสนะสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีการขึ้นมาทะลุ 1,540 จุดนะซึ่งอะไรที่มันเป็นปัจจัยหนุนนะครับอย่างแรกเลยนะก็คงจะมองกันในเรื่องของตัวปัจจัยมหภาคนะหลังจากที่ เราติดตามกันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการเมืองในประเทศนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐนะซึ่งแน่นอนครับว่าความชัดเจนในรอบนี้เนี่ยน่าจะทำให้ โดย sentiment โดยรวมของตลาดเนี่ยมีภาพของการฟื้นตัวขึ้นได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยการจัดตั้งนะครับรัฐบาลใหม่ยังไงก็เข้าสู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับน่าจะได้เห็นโฉมหน้าค่าตากันในช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาก็น่าจะได้ในตัวของรัฐบาลใหม่เข้ามาในเรื่องตัวบริหารแล้วก็ดำเนินในเรื่องของตัวการเบิกจ่ายงบประมาณนะเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนะครับขณะเดียวกันนะในส่วนของตัวธนาคารกลางของสหรัฐเองเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าการเอาดอกเบี้ยขึ้นในรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นปลายทางขาขึ้นแล้วนะครับก็ขึ้นอย่างมากอีกก็คือประมาณ2ครั้งในปีนี้นะซึ่งรวมถึงในการประชุมเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าในเรื่องของตัวดอกเบี้ยธนาคารกลางของสหรัฐเองเนี่ยพอมันขึ้นไปถึงจุดที่เรียกว่ามันสูงที่สุดละนะก็มีความเป็นไปได้ในปีหน้านะครับกับในเรื่องของตัวทิศทางดอกเบี้ยนโยบายที่อาจจะดูผ่อนคลายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าปัจจัยในมหภาคตอนนี้เราเดินมาถึงในช่วงที่น่าจะมีความชัดเจนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่หนุนเซนติเมนต์ของตลาดได้ทีนี้ถ้ามองกันในแง่ของตัวพื้นฐานนะครับนอกเหนือไปจากความถูกของหุ้นในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีปันผลระหว่างกาลนะครับแล้วผมก็มองว่าปันผลระหว่างกาลนี่แหละจะเป็นตัวช่วยนะครับจำกัดความเสี่ยงด้านล่างของตลาดหุ้นไทยโดยรวมได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองกันในเรื่องของตัวทิศทางตลาดในรอบนี้นะครับหลังจากมีการพักฐานเสร็จในกรอบสัปดาห์นี้นะครับ 1515นะถึง 1540 ให้น้ำหนักครับมีโอกาสทะลุขึ้นไปผ่านบริเวณ 1,540 จุด เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนโหมดในตลาดหุ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวก็มารอดูกันว่าจะเป็นแบบที่เราประเมินหรือไม่นะซึ่งวันนี้นะครับมองในเรื่องของตัวหุ้นที่แนะนำประจำสัปดาห์นะในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีหุ้นที่ทางทีมวิจัยเนี่ยแนะนำกันนะครับทางทีมวิจัยที่แนะนำไปอย่างในสัปดาห์ที่แล้วอย่างสิริเองก็ถือว่า outperform ตลาดได้ดีหรือว่าขึ้นได้ดีกว่าตลาดโดยรวมนะมาในสัปดาห์นี้มี 3 ตัวเช่นเคยครับเช่นตัวAP นะฮะตัวของ SCGP แล้วก็ตัวของไทยออยล์นะครับก็เป็นหุ้นแนะนำนะจาก ทางทีมวิจัยในสัปดาห์นี้ที่เลือกขึ้นมานะก็ประเด็นหลักๆในสัปดาห์นี้ฮะคงจะติดตามดูปัจจัยในมหภาคไม่ว่าจะเป็นการเมืองในประเทศนะครับตัวเลขเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็น GDP ในฝากฝั่งอเมริกาเงินเฟ้อในฝั่งของอเมริกาแล้วก็การประชุมธนาคารกลางสหรัฐซึ่งประเด็นทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าจะเป็นอะไรที่มีความชัดเจนและตลาดหุ้นเนี่ยชอบความชัดเจนอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นตัวที่หนุนให้ตลาดเนี่ยมีภาพของการเปลี่ยนโหมดปรับตัวขึ้นไปได้สำหรับรอบนี้นะสัปดาห์นี้ก็จะฝากข้อมูลไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ